วันนี้ก็จะมีของเล่นมาของเล่นใหม่ครับ พเลียนเพนียดนกเขา แบบบ่วงรัดขา เอากรงเก่ามาทำ สวยไม่สวยติชมกันได้นะครับ เพนียดเก่ามาทำ ไม่เคยทำลองทำดู จะได้ผลหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆ แต่จับได้ครับไม่ร้อนขนาดนั้น มีอะไรไม่มีอะไรมากมาย ถ่าย ชมครับ โอเคคลิปนี้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ